ธาตุอาหารหลักรองเสริมครบ
โพลิเมอร์
มีโพลิเมอร์เนี่ย
มีสารโพลิเมอร์
ครับ
นี่บินได้
กับไตโคซาน
มันบินได้ไง
ไตโคซานตัวเนี้ย
ตัวกันเล็กนะบิน
อืม
ปกตินะถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีไบโอกรีนเนี่ยใบมันพังกว่านี้เองเนี่ยแค่กิ
มันกินหมด
นหมดเลย
กินหมดเลย
กินหมดอ๋อ
เนี่ย นี่แสดงว่าเขาไม่กินแล้วมันมีสารเคลือบใบนะครับป้องกันพวกแมลงใช่ไหม
ในใบมันเวียวไววัว
มันเริ่มที่ออกอ่อนๆแล้วมันจะกินอะไรมันจะเข้าไปแล้วแต่ตัวแก่ๆแล้วมันไม่กิน
ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าหากไม่ฉีดเทคโนโลยีไบโอกรีนมันกินหมดแล้วนะครับ
อืม แต่ว่าสวยมากเลยเนาะมันเป็นยอดสีทองเลยเนาะ
ใช่ มันเป็นยอดทอง
แต
อืม
ค่ะ
กหน่อ
ยอดแตกออกมาทองเห็นไหมแตกออกมาเป็นชูช่อค่ะ
อืมใช่ดีมากเลย ผลลัพธ์ตัวนี้
ชูให้ผู้ชมทางบ้านดูหน่อยหนึ่ง่
นี
เทคโนโลยีไบโอเทคโนโลยีนี่คือสูตรแก้ปัญหาดินและน้ำนะครับ
สวย
ฉลากสีม่วงนะครับ สูตรแก้ปัญหาดินและน้ำก็คือไปปรับโครงสร้างดิน แก้ปัญหาที่ดินนะครับ ให้ดินเป็นกลางนะครับขวดสีแดงมานี่หน่อย
ป้าขวดให้เขา
เอาชูขึ้นเลยนะครับ สูตรเพื่อการเจริญเติบโตนะครับ เรียกว่าไบโอกรีนเทคโนโลยีต้องใช้คู่กัน นะครับ วิธีใช้นะครับ ใช้ยังไงครับ
ใช้
ฝา
ฝาใช้ฝาใช่ไหม
ถึงฝาใช่ไหม
คนนี้
หนึ่งฝา
ปกติแล้วได้ใช้1ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ อย่างละ1ซีซีคู่กันนะฮะ อย่างใน1ขวดเนี่ยมันมี1,000ซีซีเนี่ยแหละ1,000ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งมี1,000ซีซีใช้ได้นานนะครับ เป็น 30-40 ไร่นะครับ1ซีซีต่อน้ำ1ลิตรอย่างละ1ซีซีนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปใส่คู่กับน้ำสมมติน้ำ20 ลิตรก็ น้ำ20 ลิตรนะครับ อันนี้20ซีซีอันนี้20ซีซีนะครับเทคโนโลยี20ซีซีไบโอกรีน20ซีซีนะครับก็เทรวมกันไปในน้ำนะครับ ถ้าน้ำ1,000 ลิตร นะครับ นี่เลยก็อย่างละ2ขวด เทก็ไปคู่กันเลยในน้ำ1,000 ลิตรนะครับบางคนเขาฉีด สวนปาล์ม เนาะ
สอนปลามันเยอะเลย
ถังใหญ่ถังใหญ่ก็ใช้ทั้งคู่เทไปเลยครับ1,000 ลิตรจบเลยนะครับ พอดี มีอะไรอีกมั้งครับเนี่ย ทุเรียนเนี่ยเห็นผลชัดนะ
นี่ไปข้างหลังนะ
ครับ เมื่อกี้ผมผ่านมาข้างหน้าก็ต้นทุเรียน
วันก่อนฉีดข้างหลังใบก็ร่วงเหลือง
นะครับ นี่ใบเหลืองนะฮะ
มันขึ้นเขียวแล้ว
นี่ก่อนใช้ จะเป็นอย่างนี้ครับ ก่อนใช้ใบเป็นแบบนี้นะครับ พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะ แตกออกมาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มันโตไวขึ้นนะชูช่อขึ้นมานะครับ นี่คือผลที่ใช้เทคโนโลยีไบโอกรีนในการ
อันนี้ไอ้มันสูงเลย
ฮัลโหล
ให้มัน
ไอ้มันก้าน
ครับ
ต้นใหญ่
ไอ้ก้านบาน
อ่ะ
ก้าน
ใช่ไหม เนี่ยคนจะ
จริง
หน้ามะม่วง
โตไวนะพูดถึงโตไวนะ
หน้ามะม่วง
มาดูอันนี้
หน้ากิ่งสางที่เขาขายมะม่วงลูก
ไม่ถึงปีเดียว
ไม่ถึงปีเนาะ
ใหญ่ๆมันเป็นร้านขายยา
ส่วนมากก็ทุเรียนก็ประมาณ อายุ10 เดือน ไปหนึ่งถ้ามันโตเต็มที่ก็ประมาณนี้แหละมันค่อยๆเติบโตนี่พันธุ์อะไรครับ
ใช่ตรงข้ามกับร้านมะม่วงที่ลูกใหญ่ๆ
เหมือนทอง
หมอนทองหมอนทองเบตงหมอนทองเบตงป่ะ
มันจะเป็นส่วนขยันใจ
ไม่ใช่เหมือนทองแง่ไม่รู้มาจากไหนนี่พันนี้มาจากไหนไม่รู้
นึกว่าพันธุ์เบตง คองแงะคองแงะคองแงะ โอเค ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะ
ครับ
ค่ะ
อย่าลืมฉีดนะครับ4
ครับครับ
วันครั้ง 5 วันครั้งสัปดาห์ละครั้งอย่างน้อยนะครับ ฉีดพยายามลงดินนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า เขาจะดูดซึมจากรากเนี่ย 70% ก็คือได้รับสารอาหารเทคโนโลยีไบโอกรีนเนี่ยคือรากเนี่ย
ใบมันต้องฉีดยังใบมันต้องฉีดยัง
ใบก็ฝอยๆครับระวังฝอยเพราะว่าเขาจะ
ปล่อยๆใช่ไหม
ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ รากจะดูดซึมนะครับ
ค่ะ
70